เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสนจากข้อหนึ่งและข้อสอง นิวเคลียสของธาตุใดมีเสถียรภาพมากกว่าเพราะเหตุใดนะครับเออก็ข้อนี้ก็คือให้ย้อนไปข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งนะก็คือเนี่ยยูเรเนียม สองสามแปดนะเราก็คำนวณส่วนพร่องมวลพลังงานยึดเหนี่ยวแล้วก็พลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนออกมาแล้วนี่ข้อข้อสองเนี่ยเป็นแคลเซียมสี่สิบนะครับเราคำนวณส่วนพร่องมวลพลังงานยึดเหนี่ยวแล้วก็พลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนออกมาแล้วเช่นกันทีนี้เปรียบเทียบกันระหว่างยูเรเนียมกับแคลเซียมเนี่ยอันไหนมีเสถียรภาพมากกว่ากันการดูเสถียรภาพเนี่ยดูยังไงครับนะมันมีหลักอย่างเงี้ยครับ หลักก็คือว่าการเปรียบเทียบ เสถียรภาพนะครับเออเสถียรภาพให้เราเปรียบเทียบ จากเนี่ยครับ นะให้ดูพลังงานต่อนิวคลีออน นะครับเออ E ส่วน A นะถ้าอันไหนมีค่า อี เอ มากกว่า นะเออ ถ้า E ส่วน A มาก ก็จะได้ว่า นะเออ ถ้า E ส่วน A มาก นะเสถียรภาพก็จะมากด้วย เสถียรภาพก็จะมากงั้นการเปรียบเทียบเสถียรภาพง่ายๆเลยครับก็ดู E ส่วน A เราก็จับกลับไปดูข้อที่หนึ่งนะ <laughs> ข้อที่หนึ่ง E ส่วน A เป็นเท่าไหร่ครับพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนเป็นเจ็ด อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ นะยูเรเนียม ยูเรเนียมสองสามแปดนะครับ นะเราก็จะพบว่าพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออน นะ E ต่อ A เป็นเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์หก เจ็ดจุดห้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์หกนะครับเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อนิวคลีออน นะครับอ่าลองมาดูข้อสองแคลเซียม แคลเซียมเนี่ยมัน พลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนเป็นเท่าไหร่ครับเป็น แปดจุดห้าห้า แปดจุดห้าห้าหนึ่งสามแปดศูนย์ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อนิวคลีออน เออ นะเพราะว่าไหนมากกว่าครับ เออแคลเซียมมากกว่านะ ซี เอ สี่สิบ ยี่สิบ มากกว่านะแคลเซียมมากกว่า อืมนะอันนี้มากกว่า เราก็ตอบได้เลยว่าข้อนี้ก็ตอบว่า ซี เอ แคลเซียม สี่สิบ ยี่สิบ มีเสถียรภาพ มากกว่า ยู เก้าสิบสอง นะ สองสามแปด นะครับเพราะอะไรครับเพราะ มี อัตราส่วน ระหว่าง พลังงาน ยึดเหนี่ยว ต่อนิวคลีออน มากกว่านั่นเอง เออฮะดูจากพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออน นะครับโอเคนะอ่ะก็ตอบนี่คือคำตอบนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะนอกเรื่องนิดหนึ่ง แล้วทำไมไม่ดูพลังงานยึดเหนี่ยวล่ะ ถ้าเราดูแค่พลังงานยึดเหนี่ยวนะ จะพบอะไรมากกว่าครับ พลังงานยึดเหนี่ยวของยูเรเนียมเป็นพันกว่าเมกะอิเล็กตรอนโวลต์เลยนะขณะที่แคลเซียมเนี่ยสามร้อยกว่าเองแต่ทำไม พลังงานยึดเหนี่ยวตั้งเยอะแต่ทำไมไม่มีเสถียรภาพก็มันมีจำนวนนิวคลีออนอัดกันเยอะไง นะครับแม้พลังงานยึดเหนี่ยวคือมันเมื่อมันอัดกันเยอะพลังงานยึดเหนี่ยวต้องเยอะตามเป็นธรรมดา นะครับแต่เราหมายถึงว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบอันไหนมันมันมีโอกาสพังได้มากน้อยกว่ากันอันไหนมันเสถียรกว่า เราก็ต้องเปรียบเทียบว่า พลังงานยึดเหนี่ยวที่ได้ออกมาต่อต่อนิวคลีออนนะอันไหนจะมากกว่ากัน นะครับเอองั้นพบว่าแคลเซียมเนี่ยมันมีพลังงานยึดเหนี่ยวสำหรับหนึ่งนิวคลีออนเนี่ยมากกว่านะครับมากกว่ายูเรเนียมเพราะว่ามันเป็นแปดกว่าไงในขณะที่ยูเรเนียมเนี่ยต่อนิวคลีออนมีแค่เจ็ดกว่าเออเปรียบเทียบอย่างนี้มันมันจะสมเหตุสมผลมากกว่านะเพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปอย่างนี้เราก็จะสรุปว่าแคลเซียมมีเสถียรภาพมากกว่ายูเรเนียมเพราะมีอัตราส่วนระหว่างพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนมากกว่านั่นเอง นะครับ